วนไว้เลยก็ได้
อืม
ยัด
ฮะ
อย่าลืมนะ D&D
ครับ กำลังพยายามทำความเข้าใจมันอยู่
ทิวแนะนำมันยังไง
เลยเลย
ยังงง
ส่งคลิปไปแล้ว เอาง่ายๆพี่อาร์ตมันคือเกมเก็บเวลตั้งปาร์ตี้และผจญภัยไปกับเพื่อน
นั่นแหละ
เป็นเกมสวมบทบาท
ไอ้พูดมันพูดอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
พูดอะไรไม่ได้ยินเลย
มันเข้าใจไว้แต่ไม่เข้าใจเกมมันยังไง
มันคือพี่อาร์ตเกมคือจินตนาการพี่อาร์ตจะทำอะไรก็ได้แบบทำอะไรก็ได้จริงๆ
ซื้อไปจากไหนมาเสยเอาแล้ว
ซึ่ง การที่มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะอยู่ที่การทอยลูกเต๋าของพี่
เอารถกูไปเลยก็ได้
อืม
อ๋อเรื่องเหมือนกัน
ซึ่งมันจะมี DM อะ Dungeon Master เป็นคนเล่าเรื่องคอยคุมเกมให้ทั้งหมด
อ่าฮะ
อินไว้เข้าได้
ส่วนคนเล่นก็ตั้งตี้กับเพื่อนอีก ตามจำนวนคนเล่นอะ
อินไว้เข้า
ช่วยกันผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน
ในเดี๋ยวอินไว้เข้าเดินน้ำก่อน
แล้วมันต้องซื้ออะไรเพิ่มอ่ะ
แมทไอหูฟังมันแก้แอคโคได้ไปเลย
ซื้ออะไรนะ
มันต้องซื้ออะไรเพิ่มไหม
ไม่ต้องซื้อกระดาษแผ่นเดียวกับดินสอยังลบ
เอาไว้ทำอะไร
อ่ะมาละคนเลย
เอาไว้จด status เนี่ย
อ๋อ
แมทหูฟังแมทแก้แอคโคได้ปะหรือว่าแก้ไม่ได้เลย
แก้โก้เหรอเราแก้ทำเสียงเบาลงแค่นั้นแหละ
อ๋อ
นะหายละ
อ๋อ ไม่เป็นไร คุยกันคนงงเมื่อกี้
เนี่ยทิวพี่เห็นเขาใช้พื้นหลังเป็นสีดำกันหมดเลยนะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ
พี่เห็นเขาใช้พื้นหลังเป็นสีดำหมดเลยนะ
เป็นหลังเลยสีดำ
สีรองพื้นอ่ะ
ใช่รอบนี้น่าจะโหดอยู่เมื่อกี้12 นาทีเลย
แต่ว่าทำได้ แต่ว่าตัวมันจะเข้มไง
เร็วจัดเลยนะ ขนาดแบบอ้อมเลย
ให้มันตัวมันเข้มๆไม่ดีกว่าเหรอ
เนี่ยคอนมันเงาอ่ะ
พี่ งั้นก็คนละป่องนะ
เข้าใจไหม เออ
โอเคป่ะ
อืม
เมื่อกี้ขนาดเจสีกากาด้วยนะ
พี่เป็นดำด้านทิวก็สีเทาไปเผื่อมันก็เอามาถ้าอะไรก็มาแชร์กันโอเคป่ะ
เออ
อย่าลืมมินไว้ขึ้นเรือน อินไว้แล้ว ขึ้นแล้ว ฟาดเลย อืม
ประตูปริศนา อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
ประตูผีไอ้สัตว์ด่านปล่อยไม้เลยนี่หว่า
อันนี้มันใกล้ที่สุดอะ
ไอ้โลนินเยอะเหลือเกิน
เฮีย บูชิโดสัตว์
ซ้ายซ้าย ซ้ายนะมันจะมีซ้ายอันหนึ่งที่แบบโคตรใกล้ ต้องลองขับเรือแรมไปดิ
อุ้ยมาชมกูเด่นเลย
เออ
เอ๊ะ น่าจะ
อุ้ยเฮีย
เออ
เฮ้ยไอ้เฮียโดนลูกคิดไอ้สัตว์
ยาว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 
อยู่ที่โลเลยกู
แต่ต้องลุกต้องลุกก่อน
อุ้ยชุบ ยาวยาว
เฮ้ยรอดวะรอดวะ ไอ้เหี้ยโดนลูกคิดตบยับเลยกู
เฮ้ยไม่ทัน
เออ
เฉยเลย
ได้ไงวะพี่มอน ไม
พี่กระโด่ดไปไม่พี่กำลังจะโดดเลยครับประตูไม่สึกปิดกูติดแล้วกูตกแล้วพอดูทีที่แม่งไปกันปุ๊บปั๊บปั๊บเลยหมดเลย แต่ไม่ทันจริงเมื่อกี้อยู่ดีแม่งเข้าแบบพูดเดียวหมดเลยอะ ตกใจเลยสัส เฮ้ยตอนนี้ปลดพอนี่ว่ะพี่ไปทำ quest เกนชินกันยังไม่เสร็จเลย
โอ้โห โคตรเกลียดเลย
นี่อะไรอ่ะ
ดันลูกบอล
ดันลูกบอลมาอยู่ฝั่งเราอะ ให้มากที่สุด
ไปขโมยลูกบอลสีทองมันมามันได้ลูกบอลสีทองละ5 แต้มใช่ไข่ป่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ดันลูกบอลเป็นไข่อะไร
โทษทีโทษทีพี่คิดไปไกลหน่อย
คิดไปไกล
โอ้โห กี่ลูกวะเนี่ยสัตว์เอ้ย
เราสีอะไรอะ
เก็บไม้ครบ3ลูกเราก็ชนะแล้ว
อืม
สีแดง
เรือนี้มันจะเร็วกว่ารถ ดำน้ำ
ดีดี นี่เอา ไอ้เหี้ย
จะไปยากอะไรก็กระโดดมงเรื่อย
โดดมงมันก็ชนเลยครับ
รถมงมันชนดิ ต้องลาก
ถ่ายเข้าข้างดิ
ดันไว้ เออ ไอ้เหี้ยนี่ว่ะ นั่นแหละ
ๆไปแมท
นั่นแหละเออ
ช่วยกันเลี้ยงดิ
เอา
ออกเลยออกเลย
ไอ้เหี้ยสีฟ้าสีฟ้าอย่างเยอะเลยสีฟ้ามันทำเนียนสีฟ้าทำเนียน
ออกได้แล้ว
ไปดิ
สีฟ้าทำเนียน
ไอ้เหี้ยสีเหลืองแม่งดักกูเต็มเลย
ตองมา
สีฟ้าทำเนียน เอาสีฟ้ามาเอาสีฟ้า
สีเหลืองแม่งสีเหลืองแม่งหมดเลย
เออ
พี่ไม้ ดันดันดันเข้าบ้านเรา
เออ
เฮ้ย
สีฟ้าเยอะสีฟ้าเยอะมาเอาสีฟ้า
แต่เลยพี่ไอ้ไปเลย
เออเออ
ผมกักสีเหลืองอยู่ผมกักสีเหลืองอยู่
ไป ไอ้จัดเอ้ย ไอ้หัวมะเขือเทศช่วยกันเลย ดันอยู่ดันอยู่เนียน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 เอาสีฟ้าอยู่เนียนเอาสีฟ้าอยู่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วสีเหลืองอยู่กับผมเยอะมาก สีเหลืองอยู่กับผมเยอะมาก
แม่งมีสีเหลืองมาช่วยได้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไป
เออไอ้โอ้ยใครบอกกู
มง มงเชิญมงไอ้เหี้ยยา
ไอ้เอ้ย เอ้ยเอ้ย
มง
เอาไป
เฮ้ยเราโดนนำอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ย
โดดมง ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย
เฮียยังไม่โดนเถอะ
พอได้ลูกหนึ่งก็เสียลูกหนึ่งอะไรวะ
โดนมงดิ
เอ้ย เอ้ย
โดนมง
ยิงหอไปโดน
ไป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 สวยสวยสวยอุ้ยเข้ากูเข้ากูเออ
เอ้ยเออเออเออ ได้อยู่ได้อยู่
เข้ากู ไอ้เหี้ยร่างหมดพอดี เหลืองแม่งหมดแต่การบ้านเนี่ยไปไหนไม่ได้
ยิงหอไปโดนเลย เอ้ยยิงหอไปโดนเลยวะอะไรวะ เดี๋ยวกูเข้าเรือเฉยเลย
ไปเลยจ้าบูชิโด บูชิโดล้วนไปเลย
เท่าที่เห็นนี่กูวิโดอีกคนไปเลยไอ้สัส ยังลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ยากอันนี้ยากจริง
เฮ้ยนี่ชิว
อันนี้อ่ะเฉยๆแต่ก็เขียวอยู่
มีการฆาตกรรมตักนักต่อยมวยอะระวังด้วย
หอไปไหนกันไม่รู้
<laughs> โดนต่อยหายหัว
หอมันอยู่ไหนเนี่ย ลงไปเลยเหรอ เอาไม่ยิงอะไรเลยข้างบน
มันแค่ขึ้นไปข้างบนก็จบเลยฮะ
อืม ขอล้างแค้นตาเมื่อกี้หน่อยวะด่านนี้เมื่อกี้
รังแคสแหละอาร์ต
เออ มันขึ้นไม่ทัน โอ้โห โอ้โห เออ พัดลมพัดลม
โอ้ย
เดี๋ยวหมดละ
เฮียละเฮียละเฮียละกว่ากูจะขึ้นมาได้ไอสัตว์เกิดช่องเฮียมาก
เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ย
ต้องหรอกขึ้นมาเลย
ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง
โดนดีด
หัว14คนเองเหรอวะ
ไอ้เฮ้ย
เราต้องกำจัดคนข้างหน้า ด้วยการยื้อมันไว้
เออ
สวยบินไป เออไปไปไปหมด
ขึ้นมาเลย
ไปไปเออ
ไปแล้วกูรอดแน่กูรอดชัวร์
เฟรมไคเซอร์เฟรมไคเซอร์
ตอนนี้กูรอดแล้ว
เฮ้ย
ไปกันเร็ว
ชุบ
ไปกันเร็ว
โอ้ยเฮียแก๊งบูชิโด เฮ้ยอย่าบังกู กูเป็นหมา
เอ้ย โอ้โหไม่ทัน
เอ้า ไอ้ที่ไม่ทันมันไวกันนะวะ
นิดเดียวเองอ่ะเนี่ยชอบมาตายตอนเนี้ยไอ้
14 คนไง
อ๋อหอมันหนีเฉยเลย เร็วปะอย่างเงี้ยเร็วเดือน <laughs> ดูดิโคตรง่ายเลยเฮีย
ที่กูไวเลยนะเชี่ย
อย่างเงี้ยแล้วลงไปเลย
เรือม้าศึกกับแมวน้ำ
เร็ว <laughs>
หรือสิงโตทะเล
อันนี้
นอกแก๊ง
ง่ายอยู่
หมดแล้วฮะ
บูชิโด
ไอ้เหี้ยละทีมบูชิโดไอ้สัส
หมดยังอ่ะ
แม่งเกือบไม่ทันแม่งขวางทางเข้ากูและไอ้คนดึงโอ้โหเตะบอล
เอาเลยแม่ตา
เป็นโกแฮง
จะบินไวมั้ย ไปสร้างให้ใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรทำเลย
เห็นหัวกูมาแต่ไกลเลย เอาประตูได้สวย เอาเหี้ยเข้าไปจัง
เข้าตัวเอง
เข้าไป
โดนมงโดนงเอ้ย
เข้าไป เข้าไปไปเข้าดิ
เออ เรียบร้อย
เออลงหลุมได้หมด สวยมากมง
เพื่อนมึงไม่มีใครมาช่วยเลยทำประตูคนเดียว
กองหน้ากองหน้า
เฮ้ยอุ้ยสวยสวย
กองหน้า
เออ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่แทนแล้วกัน สวยสวยสวย
แมทไม่มีใครกันบอลเลยแมท
โอ้ยแม่งมง รับไปเพื่อนรับไปส่งมาส่งมาส่งบอลสวย
ต่อบอลต่อบอล
เข้าชัวร์
ต่อบอลต่อบอลมง
ไอ้เหี้ยไม่ทัน หยุดไอ้พวกเหี้ยหยุด หยุดหยุดไปเลยเพื่อน
กลางอากาศแมทกลางอากาศดีสุด
จักรยานอากาศ เออ เอ้
เอ้ย
ไอ้เชี่ย
ย
โอ้โหเย้
ไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่ บอกไป เดี๋ยวมันไป อย่า
ฝั่งเดินเหมือนอยู่ในสองกลุ่ม
หยุดบอล หยุดบอล
อืม
หยุดเซฟ
วุดวุด
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วซ้ำซ้ำซ้ำ
เซฟเซฟ
พูดเลยไม่เลย
รับรอรับรอรับรอส่งกองกลางกองกลาง
โดนผมมิด
ล่วง
สวยเข้า
เออ
ล่วงล่วง
ตัวเอง
เหยียบ
นี่มง
นี่โม
มง
นี่
มงเอาไม่ไป
อาวุธวุด
หยุดไอ้พวกนี้หยุด คือเซฟ เซฟไปที่ หยุดหยุด เฮ้ย ไม่ไปหยุดไอ้พวกนี้
ต่อเวลา
ต่อเวลาบาดเจ็บ
เอาวะ เฮ้ย
สวยสวยมาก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 เพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ไอ้ทำไม
ดู
เดือป่าเดือป่า
รถมองสวยๆ
โอ้ยมงมงกำแพง
หยุด โอ้ยเหี้ยมันกันโกนยังไงเนี่ย
เอา จบข่าว
ล่วงเลยจบกัน
จบข่าวครับ
ขอให้ไปโดนลุมให้หนุกนะ
พอไหม โอเคไปละเจอกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
บ๊ายบาย